สิจบบอกมาลุ่นเด้อ วันงานเทศกาลผ่านมาแค่ปีกว่าๆไม่น่าลืมกัน ในงานวันออกพรรษา สัญญาว่าจะรักมัน จุดธูปเวียนเทียนร่วมกัน อธิษฐานรักมันพี่ลง พี่มีของขวัญให้มาเป็นผ้าเช็ดหน้าและโบผูกผม พี่ผูกโบให้น้อง ตามองว่าสวยพังชม น้องอายหน้าแดงนางกลมหลบสายตาคมเมื่อพี่ส่งมอง จากงานวันออกพรรษา ผ่านมาสีหน้าไม่ผ่อง สัญญาไม่เป็นสัญญา พบดอกฟ้าได้เริ่มดอกฟักทอง ไม่หันมาเลี้ยวเกี่ยวของโบผูกใจน้องเป็นโบรักสีดำ สัญญาบอกว่าเรื่องของกระสัญญาบอกว่าภาษาหนึ่งสิขอน้องแต่งงานส่วนผู้ว่าสิขอแต่งไปเอาบอกสนองสนวนมวนฟังแล้วเสียงยังว่าละเตะหูนังโยเสียงยังว่าละเตะหูนังโยครับพี่บอกหนูเพราะว่าน้องเสียใจผูกลังไฟเป็นโบรักสีดำไม่ได้ประจดจำเอาใส่ใจใส่ไหล จากวันนั้นสมัยใจมาเลยไม่เห็นหน้าไม่ว่าคนฟานจะมองหนุ่มไหน ก็ไม่เหมือนหนุ่มคนนั้น มีหนุ่มเข้ามาติดพันแต่ว่าฉันไม่เคยสายตาว่าน้อง ที่จริงแล้วไม่ใช่หรอกนะ ด้วยใจฉันรักมันไม่เสื่อมศรัทธายังจำและคำมันสัญญาอภิวานี้ยังจดจำมองดูโบผูกผมเป็นปอมโบสีชมพูแต่ละโบผูกใจหนูทำไมละเป็นโบสีดำผูกไม่มีทางแก้รักแท้ก็คงไม่จำยังคืนข้อคือคำสัญญายังหาไม่เจอ คนคอยกะละมาหาว่าเพคนคอยกะละมาหาว่าเพอกใจแล้วสันปะที่มีข้างบ่เนาะ นั่นเจ้าก็พาข่อยไปตัวนั้นเนี่ยรอแล้วรอเดา เจ้าคือพาข่อยไปเนี่ยนี่ โอ้ยข่อยว่าแล้วข่อยห้องเพลงนี้มันสิจบตอนนี้
ให้ตัวก็จบด้วยชายอิสระ
โอ้ยเนาะ
ให้เจ้าเป็นนางสาวมวยก่อน
งานดอกไฟเมืองเลยเราได้เจอกันผูกสัมพันธ์รักกัน ยังจำได้ไหมแฟนพี่ต่างจีบน้องต่างจ้องมองตากัน นั่งดูหมอลำหนาวหนาวถอดเสื้อหนาวให้กัน คิดถึงพี่ทุกวันหนุ่มเมืองเลยพี่เคยเอาใจ งานดอกไฟปีนี้เห็นพี่มากับปัญญาลูกติด น้องได้แต่ยืนคิดไม่กล้าทักกลัวเป็นฟืนเป็นไฟ หากพี่จะทัก ที่รักของกลัวเมียน้อยใจ พี่สัญญาทำไม ไม่แน่จริงร้ายกว่าลิงน้อคนร้ายกว่าลิงน้อคน แสงนั่งเดินเดินดงแสงนั่งเดินเดินดงพาลมพาฝนมาพออีพี่แสงก็เก๋นะเว้ยมันเผาเห็นเจ้าเห็นตรงตัดประมุมถึงพี่ไม่เมียแค่ปันเกลือละเคยวันชื่นขั้นปันหนึ่งหัวไฟหัวเพลิงที่มาแหงเพิ่มหันแน่นวางตัว งานดอกไฟปีนี้เห็นเขาจับแขนควงกับแฟนหลายคู่ เขาชมเมียงูดูรถไต่ทางน้ำตาพังไหลล่วง งานดอกไฟปีนี้ เหงามากอยากได้แฟนมาควง เขาไม่รักไม่ห่วงไม่จีบเราเพราะว่าเขามีเมียเพราะว่าเขามี เมีย พี่กายไอเคยเสือพี่กายไอเคยเสือกับปะทุงฝากน้องสามตองแอบกระป๋องสีสวยดอกไฟปีหน้ายังเที่ยวหาเสื้อบักตาให้น้องกินไล่พวงซื้อบักว่าให้น้องกินไล่หน่วยซื้อกระบวยให้ไปตักน้ำแหงน้องช่องตำแหงก็แขนน้อง ก็แขนน้อง ลมพัดต้น ไผละไผสิเอวดีกว่ากัน เอาใส่ละเอวอยู่ใส่บาทนี่ ลมพัดต้น พัดต้น เอวบ่มีแล้วอ่ะ ลมพัดต้นกำพูกระดึงเกตเมืองเลย ยังจำละคำที่ให้เอ่ย ว่าบอกเคยจะคิดลืมแฟน ยกมือขึ้นบายบายตอนที่ไอ จะกลับขอนแก่น ยังเห็นแต่หน้าแฟนหนุ่มขอนแก่นภาวะภาวะ ลมพัดต่อ ไปต่อมาน้องไว้สัน ยังคิดถึงคำมัน ว่าไอ้นั้นจะย้อนคืนหลังเดินเดินยังเตือนภาวะหัวใจเววะแทบเป็นบ้าคลั่ง หนาวกายน้องพอประทังแต่หนาวความหวังมันฟังหัวใจ น้ำหมอกย้อยกำปายคำเมืองเลยหนาวกระเชย พอได้น้องทนได้ หนาวกายน้องถึงบ่มี ผ้าห่มขอได้น้องแน่ ทางน้องก็อยู่เป็น น้ำตา น้องย้อยเป็นย้อยย้อยยำยังไหลเป็นทางเฮ้ยน้อยน้อยน้ำตาย้อย ผ่านแห้งน้ำลมพัดต้น พูดยั่วกันแล้วทางนั้นยั่วเอวกันแล้ว คันไผแอวดีนี่บ่ เจ๊อ้อยสิแจกเลยพูละเศร้าพูละเศร้า ไผแอวดี ฮะ พาแม่เฮ็ดบ่มาพี่มาพี่มาพี่ มา มา เป็นคนบอกว่าให้พาทำมา เจ๊อ้อยแจกข้าวบานผู้ใดแม่ แม่แม่แม่ แม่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  บ่ได้บ่ได้แม่เป็นคนบอกเองว่าให้พาเฮ็ด มา หนึ่ง สอง อาจารย์ ลมพัดตึง มันพากันเฮ็ดหยังกัน พากันเฮ็ดหยังกันซุ่ม
บ่เป็นคนหนีเที่ยวเด้
บ่ได้เที่ยว
หนีสดชื่น
นี่สดชื่น ว่าใจละบาดนี้
ว่า
ฮะ
ให้สอยเนี่ย
เอาสวยมา
สอยพี่น้องฟังสอย นักดนตรีอยากกินตำบักหุ่งจังสิ่งละว่าสอย
สอยอยู่สอยกินกับเป็นบาด
เอื้อยเอื้อยอ้อยไปตำบักหุ่ง
คำไฟ คำเมืองเล
ไปตำบักหุ่งแซ่บๆเรื่อยๆเด้อ
ย หนาว กระเชย พอได้
เดี๋ยวสิให้หมอแค้นสีนวลมาเป่าให้ล่ำบาน
น้องทนได้ หนาาวกายน้องถึงบ่มี ผ้าห่มขอได้น้องแนบข้างทางน้องก็อยู่ไปหา น้ำตา น้องย้อย เป็นย้อยย้อยยำยางไหลเป็นทางเฮ้ยน้อยน้อยน้ำตาย้อย พันแห้งหนาวเอามา ลมพัด โอ้ แต่ละคน เอามาเอามาเอามามา ลมพัด ไม่เดี๋ยวนอนอยู่กับลูกบาดเนี่ยเดี๋ยว นอนอยู่เดี๋ยวว่าหันนี่ เอาอาจารย์เอาไหมหนึ่ง ลมพัด เรื่อยกลัว นอนอยู่กับลูก เออว่าตกใจเลยว่าหันก็จะนอนอยู่แค่หุ่นเนี่ย เฮ้ยไอ้บอมี่อันนั้นของไอ้อ๋อย เออ โอ้เธอปลูกไปตามบักฮวงไห้หมอลำ ไปละไปปลูกเล่าบาด เอา หาหมองพักหมองเศร้าซะว่าจบดอกเพลงนี่ เจ้าก็มาผ้าข่อยเป็นเนาะ
ได้นอนมานอนมาแรงเนาะ
ไอ้ซาดอยุ่ใส่
ฮะ
ไอ้ซาดอยุ่ใส่
นอน
ไอ้ซาดนอนบ้านแล้วนอนเอาเฮียนกินเนาะ
แมน เ
เฮ้ย เอ้ยอ้อยเอ้ยอ้อยเจ้าอย่าทารุณกรรมเราเด้อ
ดี๋ยว ตอน นี้รู้สึกว่าแม่บ้านมาซ้อมเอวไว้แล้ว <laughs> อาจารย์ เอาแค่ตัวไหนมา <coughs> เอามาเลยก็ได้ เออมาเลย มันอันนั้นเดี๋ยวบัดเวลาลองเขาจึงลองเนาะอาจารย์เนาะ
มันพากันไปใส่
<coughs> อ่ะฟังลำต่อมา ฮะ เดี๋ยวให้เมื่อเฟื่องไปกินเข่ากัน ล่ำทาเมื่อเฟื่องไปกินเข่าจังยาวต่อ อำทำเอ้ยแก้มน้องอำทำ อำทำเอ้ยแก้มสาวหมอลำสิริพ่อนี่เป็นสีอำทำเขาว่าเจ้าหีกำอีหลีบ่ทุ่นหัว
เดี๋ยว ขั้นบอกกำกับพ่อยางเขาทานแล้วเนาะแม่เนาะ
อย่าสิเว้าสิตัวมีผัวแล้วบ่เคยได้กำปะคอละจักเถื่อจักที่ โอ้จังเป็นเจ้าหุ่นดีของน้องคือสีใหญ่ บื้อบังท่ายางเขาหูเลยบาดี <laughs> โอ้กูได้นอนมอนอนมือแรงนอน
อันใดก็ ย่านนอกบ่ได้เมื่ออุบลมาตี นี่บ่แม่นจะคล้องมาน้อยสิบ่ได้นอนน่ะ บ่แม่นว่าเห็นหมอลำลำกันอยู่นี่โอ้ยกูคืนอีผู้อยู่เฮือนเด้เนาะ
โอ้ยละน้อ แม่บักสีกังเวียน แม่นบานนอนน้อยแม่นบานอนน้อยมาฟังเรื่องนี้ท่านทำแต่เก่าพอพวกเฮาพี่น้องฟังแล้วให้จือเอายกแต่เขาต้นเนตรในฟังผู้ในคนสำคัญเขาบวชเน้นก่อนนอนอยู่บอนหนอรามุเทียมทบะเข้ามาเวียนถามหามนพอจักหยังนอสั่งออกปากมาจักหยังนอสั่งออกปากมาทำไมเมียนี่นะหัวใจแทบขาดท่านบ่ปากสีนางอยู่เสยสิกยานลูกเกินเลยเรื่องถามหมาพอฟังกันต่อนี่คือนางเพียงผ้าฟังกันต่อนี่คือนางเพียงผ้าว่ากับลูกพุทธาราวนลูกแม่เอาอย่างแม่ในราชบังผู้ให้ได้คือกันมีเบิดสุยังเพียงผ้ายางมากกับสุโธสักเท้าเอ้ยเจ้าจักสุโธแล้วยังหรือไปผมสีไลบอกสมตามน้ำผู้นี้ละคนงามพอของพระเจ้าสุดโธเว้าห้องคู่ตามมีให้ไปถามเอาตีน้ำผู้อยู่วัดชื่อว่าวัดน้ำเฉียดตะวันในหลานแลนหันไปตามเอานำพอคือว่าพอเจ้าบวชถือศีลของอยู่ในแดนดินผู้มอบให้เพิ่นหลานเล่าหนพ่อเว้าแล้วกะจังไดเวินเวิน เวินเวินมาหาพอท่านที่มโหสินนาสีกลมลงกับไหวก้มกับไหวองค์พระสัมมาหมอแม่พิมพ์พระกับสุดโธธนะเพิ่นได้ละม้วนแห่งสมบัติเพิ่นได้ละม้วนแห่งสมบัติเพิ่นได้มอบสมบัติให้พออยู่วัดลูกจังหลับมาหาพอทันทีลูกจังหลับมาหาพอทันทีขอสิ้นนาสี นาสีมอบเมืองให้อยู่เงินนาสีมอบเมืองให้ก่อนเอาละนอแต่พ่อปานนี่โจโจไว้โจก่อนไว้ก่อนอาละนอสั่งนี่มาฟังบั่นก่อนเด้อ เอา พ่อแต่ลูกล่าหน มาหอดองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ตอนนั้น ล่าหนนี่ไปขอสมบัตินำนางพิมพานางพิมพาก็เลยพาไปขอสมบัตินะพระเจ้าสุโธทนะพระเจ้าสุโธก็เลยบอกพ่อได้มอบสมบัติให้ผู้พระพุทธเจ้าอยู่วัดพุ่นว่าสั่น ผลสุดท้ายให้ล่าหนนี่ไปขอสมบัตินำพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็เลยไหว เห็นลูกมาหาเอาเขาไปบวชเป็นสามเณรองค์แรกในพระพุทธศาสนาเท่านั้นตัวบ้าน มันสิยากหยัง ก็เลยได้สามเณรองค์แรกในพระพุทธศาสนานี่ละหลังจากนั้นแล้วพระเจ้าสุโธทนะพร้อมด้วยนางพิมพาเลียนนำลูกมาเห็นลูกบวชแล้วเสร็จสับเรียบร้อย พระเจ้าสุโธทนะจังให้บอกพระองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นว่าต่อไปนี่ขอได้บอกพระพุทธเจ้า การสิบวชลูกผู้ใดนี่ต้องได้รับอนุญาตจากพ่อจากแม่เขาก่อน ถ้าบ่ได้รับอนุญาตห้ามบวชลูกเขาเป็นเด็ดขาดในศาสนาได้บ่ว่าสั่นองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นจังเว้าเรื่องอานิสงส์ของบวช ต่อหน้านางพิมพาผู้เป็นภรรยาพร้อมด้วยพระเจ้าสุโธทนะ และนางโคตมีว่าบวชลูกเจ้าของสิได้อานิสงส์เท่านี้ครับบวชลูกเพิ่นได้อานิสงส์เท่านี้ครับเมียให้ผัวบวชพระ เมียให้ผัวบวชพระผัวให้เมียบวชเป็นพระภิกษุณีได้พระอานิสงส์เท่านี้ครับเพิ่นจังแบ่งไว้เป็นกับบาดนี้ฮะ
อันกลับนี่คือกลับไม่ขีดบ่
กับคือกับไม่ขีดบ่ โอ้มันคนละกับ
เอ้า
มันคนละกับ
กลับแนวใดสนะข้อยก็เคยเห็นแต่กลับไม่ขีดเท่านั้นแล้วเนาะ
โอ้ยเจะเกิดไม่ไงรุ่นเจ้าบ่ฮู้
กลับแนวใด
ฮะ คำว่ากับขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นเปรียบไว้พูน60 โยชน์พุ่น60 โยชน์มณฑล100 ปีมีเทวดาที่เอาในง่ามาถิ่มใส่ เป็นหลุมอ่างมากลงไปอย่างเป็นสี่เหลี่ยมมณฑล60 โยชน์ เอาในง่ามาถิ่มใส่ให้มันหาปานหนาของใส่เพิ่นจะเอิ้นว่ากับหนึ่งเพิ่นเอิ้นว่ากันหนึ่งโอ้ย
โอ้ย จักแล้วเนาะเนี่ยข่อยคนสมัยใหม่กับว่าจ้าเราก็จักแต่กลับไม่ขีดเท่านั้นแหละเนาะ
ว่า คู่มือมันว่ามีแล้วล่ะกับไม่ขีดนะมันเศร้าใส่กันแล้ว
มีอยู่เด้
แล้วมันตอนนี้มันใส่ตอนนี้มันใส่กับไฟแช็กแล้วตอนนี้ท่านสมัยเนี่ยเอ้าอันนี้แม่นว่าดอกเจ้าเรียนลอกใจเจ้าเบิงมันที่เห็นจ่อยๆหรือสิหอกวันว่าสันเนาะบางหันยินข้าวยินข้าวล่ำพระสูตรพระวินัยพระปรมัตถ์พระสูตรมี10พระวินัยมี4พระปรมัตถ์มี6วตีป้าเจ้าคือล่ำเก่งล่ำแสบล่ำนัวบอกขึ้นมาแล้วคุยจากลมดาบไม่กลัวจากปากสองปากเว้ยพี่น้องเลย
เอ้ยอ้อยเอ้ยอ้อยลูกมาแม่เจ้า นอกจากว่าอยากดมดากแม่พัวภาษาลู มาทำแม่
กูสิได้เมื่อบ่น้องกูสิบ่ตายอยู่ร้อยเอ็ดสักที อ่ะ บาดนี้หมอแค่สีนวลหน่อยนกเขาขันสีผ้าไปทั้งไม้ได้บาดสีลองให้เพิ่นสักก่อน ลองให้พ่อใหญ่ผู้เพิ่นเสียสักก่อน แมน บ่ยากลองเลยก็ได้บ่ต้องเตรียมพระเขาพระน้ำยากเลยบาตาเพิ่นตำปักฮงมาให้อันเมื่อเฟื่องไปกินอันนี้มากำลังกินข้าวอยู่ไหนเพิ่นกินข้าวกัน
แม่มา6 โมงแลงผมจัง
ฮะเอา6 โมงแรงคุณบอก
เงา
เอาก็สั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ฮะ
อันว่ายาวยาวยาวน่ะนะเวลาขอแอวกับว่าให้กันเพราะเถื่อ ไล่ตะโมยาวยาวยาวอยู่
เอาข้าสั่นเดี๋ยวลองจะก่อนหนึ่งถามมือเฟื่องก่อนนะสันเนาะ เอา6 โมงแรกเนาะเอื่อยเนาะป้าเจ้าสิขาคอยบอกเอื่อยคอยล่ำแต่เตียบอทันเที่ยง งานเข่าเด้อบาทนี่รับงานถือว่าเนาะบาทนี่เนาะ
คันเอื้อยบ่ คันเอื้อยบ่เมื่อน้องบ่ได้เมื่อว่าเตีย บ่เมื่อก็ได้นอนอยู่บ้านอีพอก็ได้ได้ล่ะ
ขัดหลาย
โอเคคือหยัง
โอ โอเคคูโอเบี้ยว โอเคคูโอเบี้ยว
เอาบ่เฮ้ยข่อยว่าก็หูได้นี่
โอ้ย โอ้ยอุ้ยมันคือใหญ่แห้งแถอาจารย์
วาย
เปลี่ยนแค่ไหนเนี่ย มันใหญ่แห้ง
เอา อย่าของใหญ่คือหมูบ่แม่นติ
โอ้ยมันสิตายย้อนของใหญ่นี่หรอ อีหลาเฮ้ย คนมันก็สิตายย้อนของใหญ่นี่หรอ
จังไหนเขาตายไปหมอลำเดชาเจ้าเป็นอะไรตายวะสัน หีซับตกแอนตกซับหน้าผากตายแล้วก็ชีวะ
ก็เสียส่วนตัว
จะ พวก ลูกผู้ใดล่ะก็ดื้อแท้
จะว่าล่ะลูกผู้ใดคือกวนหาห้านาเวทีจะบูล่ะเหรอ
เอ้ย
พอกับแม่มันขี่กันมาเว้นบ่เหรอ
จะสร้างดาไปโหลดว่าเป็นควายดอก แม่เห็นว่าจังสีนี่ว่าเป็นแม่ได้นี่ เป็นคุณยายได้นี่ คุณยายเลี้ยงหลานน้อยได้นี่
โอ้ย โอ้ย ละโน โน เอาแล้วบัด นี่เบิดตะลำทั้งสันนั้นลงมาเจ้าทั้งลองเบิดตะลำลองเหลียวสิพาจันใส่นิทานโยติกาบันลำปะพันบทใหม่สิสถาธิราชไทยทรงสร้างทรงศิลป์นับแต่เด็กกอง กิ่งเมียยิงมเหสี นางพิมพาเทวีคู่เสน่ห์เสียนสอยกับตั้งเราน้อยนอนเตียงเคียงไหล เข้านั้นพระบาทไทย ใจเราไว้แม่นห่วงทำอันมาคนเกิดกล้ามลูกลุ่มซุมมนุษย์ดัวมีความผีต่อใหญ่เจ้ายังหน่อยมีแต่ต้องมาหน้าน้อยสันเดเองสูลูกมนุษย์บ่เทียงมันผันเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงได้แต่ผู้โลกแจ้งบรรลุอรหันต์หนีจากโลกาสูงบ่เกิดตายเมาบาควรกูหาทั้งเว้นหนีไกลจากลูกลุ่มตัดกิเลสหอไม่มันพ้นส่วนม่านอินมันดานอีกซ้ำเข้าประพาสวนหลวงนิมิตความเก็บตายแก่จะลาเก็บทวนทุกกระบวนเห็นแล้วแนวใดก็ทวนที เทวทูตทั้งสี่พระองค์เห็นเรียบร้อยใจละหอยแม่นห่วงสินขันกูยังอยู่นี่มมุมที่ทางตายควรกูหนีไปไกลสลาปานที่มันแก้วขันกูหนีไปแล้วบ่มีแนวสิคิดห่วงการโมโอกากวางบ่มาส่องห้องกามพอตะวันดวงขามลัดป่าปานาวันดวงพระจันทร์วันเพ็ญ สาดแสงลงเหือนปัตตภีจดยืนลมอ่อนมาก่อนอ่อนเมฆกำลังตั้งซ่อนซ่อนสิวสอหลวง นาฬิกาเที่ยงเที่ยตีหนึ่งหรือสองบริวารน้องน้องเงียบสงัดนอนนิ่งบ่มีติ่งพ่อน้อยไฟมันสงัดเงียบเปรียบดังผีปราสาทกะซาเสือทั่วเมืองเรานอนเทียมข้างพิมพานางเจ้าเคียงไหล เลยดับหมดขาดใส่บ่มีหูเมื่อฝันมองมองลูกน้อยนั่นกับแม่เพียมพา บาดนี้สิเปรียบเทียบเสียเจ้าเป็นนางพิมพาเด้อบาดนี้ เจ้าชายสิทธัตถะสิลักเมียหนีไปบวช มองเบิ่งลูกน้อยนั่นกับแม่พิมพาจนน้ำตาไหลริน หลังลงสองข้างหัวแกโกนคือสางเป็นเมืองวางเมือง วาง เดนอ สิทธัตถะคือดังท่าสีแตกมางขนิ่งแก้วแก่นสมอนเป็นเวลาขึ้นคอนจอนเกียนสีได้จากซากประตูเปิดห้องก็เลยห้องเหียกฉัน ฉันเอ้ย ฉันเอ๋ยให้จะเร็วเร็วก่อนเร็วเร็วให้รีบตื่นรีบมาขึ้นขี่ม้าบานี้ภายด่วนนี้ปกทอนี่ฉันเตือนเมื่อนตาเลยมาเนมาหน้าลุกตื่นมาทั้งเปล่ากำมาเขียนได้เจ้าลงมาปักตำกำมาเขียนขึ้นใส่มาบานี้ภายด่วนลงสิทธาคือดังข้าสิแตกวงลงสู่อาสนัยจนน้ำตาไหลลิ้นมัวเกินมายืนจ้อง กลับมามองดูหน้าพิมพานางกับลูกอ่อนถอนว่าใจเหี่ยวยาวบัดข้าวสีใด แม่นหังเมียโอ้ยเด่นโน โอ้โอ้โอ้ โน พิมพ์ว่าเอ๋ยพี่สิไปจากแล้วบ่ได้เต่าขึ้นกลับพี่สิไล่ล่าหลับบ่เต่าขึ้นมาแล้วนั่งสิหัวใจแป้วคนเดียวอยู่ดองดองนั่งสิคิดของน้องน้ำอายแต่ผู้เดียวนอพิมพ์นอยืมนามาเข้าฝันจะขึ้นในอาจารย์เอ้ย เจ้าชายสิทธัตถะ ลักลูกลักเมียหนีไป บวชแล้วจังสี่บ่บอกลูกบ่บอกเมียไปบ่เอิ้นบ่สั่งอยากยืมหน้าเมียมาเขาฟังพิมพ์ผ้าเขาฝันจะขึ้นมึงอาจารย์มึง
จักสิขอเพลงหยังเนาะโอ้
มาเลยบาดนี่มวยบ่ยากเดี๋ยวหมอลำจัดให้เลย มา หมอลำจัดให้เลย หมอลำสิริพรไปกดอันกล้องให้น้ำในเด้อ มันสิยาวพวก บ่ทนตัดได้บาดนี่ บ่ฮักโอ้ยคือเดี๋ยว มันคือย่านแห้งเถอะอาจารย์เอามันอยากย่านจังหน่อยหนึ่ง เอาขี้แผ่นเอาเลยอาจารย์เอาตามแผ่นเอาเลย โอเคอาจารย์สุดยอด บ่ฮักบ่ว่าเจ้าดอกคำแพงเว้าน้ำบ่อายมีแหง